สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนนะคะ นิสุจะพาเพื่อนๆไป เที่ยวเกาะล้านกันนะคะ กำลัง เดินไปขึ้นเรือนะคะ จะข้ามไปฝั่งเกาะล้านนะคะทุกคน กำลังข้ามไปเกาะล้านกันค่ะ บรรยากาศสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆ <coughs> ขออภัยค่ะ บรรยากาศสวยทะเลสวยมากเลยค่ะ ตอนนี้เรากำลังจะลงเรือนะคะ จะข้ามไปฝั่งเกาะล้านนะคะเพื่อนๆ ถ้านั่งเรือใหญ่ๆอ่ะมันค่าหัวคนละ60 บาทค่ะ แต่ต้องใช้เวลานานหน่อยรอ เพราะว่าคนเยอะ แต่ถ้าเราเหมาลำนี่มันจะไวค่ะ เราก็เลยอาศัยเหมาลำเอาค่ะ มันจะได้ไปถึงเร็วค่ะ
เหยียบข้างเรือนะครับเหยียบจับเงินข้างเรือแล้วค่อยข้ามไปครับระวังหัวด้วยนะครับ
เพราะว่าเราครอบครัวใหญ่ ถ้าไปเรือลำใหญ่ๆก็มันจะเก็บค่าหัวคนละ
ของคุณพี่จองรีสอร์ทที่ไหนไว้ครับ
กะ60 บาทค่ะ
ค่าหน้าบ้านหรือ
ข้ามไป60 บาท
หน้าบ้านใช่ไหมครับจองรีสอร์ทหน้าบ้านไว้
แต่ต้องรออีกนานค่ะ แต่ถ้ามาแบบนี้มัน เราเหมาลำแบบนี้มันก็จะแพงหน่อยค่ะ แพงแต่ว่ามันก็เร็วใช้เวลาแค่
ลงเรือลง ด้วยนะครับ
ไหน
สัมภาระไว้ใต้ที่นั่งนะครับ
ประมาณ 20 นาทีอะค่ะ แต่ถ้าเรือใหญ่เป็นชั่วโมงค่ะ
รบกวนนำสัมภาระไว้ใต้ที่นั่งนะครับ
ไหนบูมอยู่ไหนล่ะ
ระยะเวลาเดินทางประมาณ นี้เรา
เห็น
บรรยากาศสวยๆให้เพื่อนๆดู สวัสดีค่ะเพื่อนๆถ่ายบรรยากาศบนเกาะล้านให้เพื่อนๆดูนะคะ คนไม่เยอะเท่าไหร่ค่ะช่วงนี้ วิวสวยมากเลยค่ะ ตอนเย็นน่ะคนจะเยอะ เพราะว่ามันไม่ร้อนกลางวันรู้สึกว่า แดดมันร้อนมากค่ะ เมื่อวานเนี่ยมาเล่นตอนเย็นเลยคนเยอะมากเลย อันนี้ตอนกลางวันคนไม่ค่อยเยอะมันร้อนค่ะ